ตอนที่สิบหก เจ้า เจ้าเป็นใครอ่ะ หุบปากซะ เหยียบ เอื้อ คุณ คุณหนูใหญ่ นี่ท่าน ท่านจะทำอะไรอ่ะ พูด ใครเป็นคนบงการให้เจ้าไปทำร้ายตงเอ๋อ เออ ไม่ ไม่มี ไม่มีใครบงการข้า เหลวไหล พูด ไม่มี ไม่มีจริงๆขอรับ พี่เลี่ยนเอ๋อแค่มาบอกข้า ข้าแค่อยากระบายความโกรธเท่านั้นเองขอรับ ฮะ เลียนเอ๋อ คนใช้ของฉูซื่อวี่ ฮึ ฉูซื่อวี่ไม่นึกว่าเจ้าจะปองร้ายข้าเร็วขนาดนี้ ระบายความโกรธงั้นหรือ เพียงแค่อยากจะระบายความโกรธก็ลงมือโหดร้ายกับผู้หญิงถึงเพียงนี้ ถ้าวันนี้ข้าไม่จัดการกับเจ้า วันหน้าเจ้าคงจะได้ใจยิ่งกว่านี้ ฮะ คุณหนูใหญ่ ไว้ชีวิตข้าด้วย ข้า ข้าไม่ควรคิดร้ายกับท่าน ไว้ชีวิตข้าเถอะ จะให้ข้าทำอะไรก็ได้ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าทำอะไร ในทางกลับกันเจ้าติดตามเหวินซี และหาเรื่องให้เขาโดยตลอด ซ้ำยังทำร้ายตงเอ๋ออีก เจ้าอายุยังน้อยแต่จิตใจอำมหิตนัก วันนี้ข้าต้อง คุณหนู ท่าน ท่านคิดจะทำอะไรข้า วางใจ ข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอก แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ไว้ อะไรควร อะไรไม่ควร ใครที่ควรล่วงเกินและใครที่ไม่ควรล่วงเกิน ทิ้งมีด แพะ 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 ดึกดื่นขนาดนี้ท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่านอ๋องจิ้น การกระทำของชายาครั้งนี้ ช่างเปิดหูเปิดตาข้าจริงๆ ชายาไม่เชิญข้าเข้าไปในห้องหน่อยหรือ ท้องฟ้ามืดค่ำเชิญฝ่าบาทกลับไปเถอะเพคะ เขาไม่สามารถยืนได้ ชับชับ ลอย วรยุทธ์สื่อของจิ้นสูงจริงๆ แต่ว่าเขาไปล่วงเกินใครกันนะ ทำไมมีคนหมายปองชีวิต ฮะ ว้าย มาทางข้าแล้ว ถึงแม้ว่าข้าจะปราดเปรียว แต่ก็เป็นหญิงสาวผู้อ่อนแอนะ จะไปสู้กับสื่อของจิ้นนู่น แย่ละ ชุบ หยุด สื่อของจิ้น คนคนนี้สองเท้าเดินไม่ได้ แต่ไร้กาจขนาดนี้เชียว โชคดีคราวก่อนข้าไม่โดนแพเหล็กนิลเก้าสวรรค์หักแขนหักขาเข้า ท่านเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไร ตอนนี้ที่เขานั่งอยู่บนพื้น แตกต่างจากปกติที่ดูสูงสง่าจริงๆเลย ในเมื่อไม่เป็นไรก็เชิญฝ่าบาทกลับไปเถอะเพคะ ดึกดื่นขนาดนี้เจ้าจะทิ้งให้ข้าอยู่อย่างนี้งั้นหรือ แล้วฝ่าบาทจะทำเช่นไร ข้าอยากจะเข้าไปในห้อง เข้าไปในห้อง รอฝ่าบาทกลับไปจะทรงเข้าห้องใด ก็แล้วแต่จะพอพระทัยเพคะ แต่ว่าตอนนี้ข้ากลับไปไม่ได้แล้ว ไม่เกี่ยวกับข้าเพคะ มีใครอยู่ไหม เอ๊ะ ฝ่าบาททรงทำอะไรเพคะ จะทรงเรียกให้ผู้อื่นรู้ว่าท่านอ๋องจิ้นอยู่ในที่ตรงนี้ในเวลาดึกดื่นงั้นหรือเพคะ ข้าไม่อยากให้ใครคิดว่าข้ากับสื่อของจิ้นแอบเจอกันกลางดึก ปิดปาก ปากเขานุ่มจังเลย นี่มันความรู้สึกพิสดารอะไร ข้าปล่อยแล้วท่านอย่าตะโกนนะ ข้าเพียงเรียกให้คนนำตัวข้ากลับไปเท่านั้นเอง ดึกดื่นหนาวเย็นเกินไป ข้าเกรงว่าจะอดไม่ได้อยู่ถึงเช้า น่าสงสาร เป็นถึงท่านอ๋อง ยังกล้าพูดคำแบบ ยังไม่แคะเขินเลย ช่างเถอะ เช่นนั้นท่านก็พักที่นี่ก่อนละกัน พรุ่งนี้ข้าจะเรียกคนมารับท่าน แอบยิ้ม เจ้าจะทำอะไรอ่ะ อุ้มท่านเข้าห้องไงเพคะ อะไรนะ อุ้ม ใช่นะสิเพคะ ฝ่าบาทเดินไม่ได้นี่นา ข้าเป็นชาติชายอกสามสอง ไฉนต้องให้สตรีผู้อ่อนแอมาอุ้มด้วย อย่าขยับสิเพคะ เอาละ คืนนี้ฝ่าบาททรงพักเสียที่นี่ พรุ่งนี้เช้าข้าจะเรียกคนไปส่งท่าน ยังไม่ปล่อยมืออีกเพคะ ปล่อย นอน เมื่อครู่ใจเต้นแรงจัง เช้าวันต่อมา คุณหนู ข้านำอ่างล้างหน้ามา ว้าย ทำไมเตียงนอนของคุณหนูถึงมีผู้ชายนะ เจ้าออกไปก่อนเถอะ เจ้าค่ะ จะพูดไปก็ไม่เคยมองใบหน้านี้ชัด พอเข้าใกล้ก็ รูปงามหล่อเหลารูปโฉมงามกว่าสตรีเสียอีก เพียงแค่ไม่ได้ดูนุ่มนิ่มแต่ดูแข็งแรง แม้ว่าจะฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ข้าไร้ความบุ่มบามในวัยสาว แต่ว่ารูปลักษณ์เช่นนี้ช่าง ที่แท้เจ้าชอบแอบมองข้า ท่านอ๋อง ปล่อยนะเพคะ ไม่ปล่อย ท่านอ๋อง ฮึ ป่า ยังจะเสแสร้งอีก ท่านอ๋องนี้ดูร่างกายอ่อนแอ ข้าซัดไปหนึ่งฝ่ามือเมื่อครู่ คงไม่เป็นไรนะ แคกแคกแคก ท่านเป็นอย่างไรบ้าง แคกแคก ข้าหลังเลือดนองสนามรบ แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าโดนเจ้าวางแผนทำร้ายสามีเช่นนี้ เฮ้ย ยังจะมาพูดอีก ท่านพูดเพ้อเจ้ออะไร ฟ้าสว่างแล้ว อีกสักครู่ฝ่าบาทก็ควรจะกลับได้แล้วเพคะ ก๊อกก๊อกก๊อก มีเรื่องอะไร คุณหนูใหญ่เจ้าคะ คุณชายใหญ่กลับมาแล้ว นายท่านสั่งให้ข้าเรียกท่านไปห้องโถงเจ้าค่ะ ฮะ ท่านพี่ ตั้งแต่ข้าฟื้นคืนชีพเป็นต้นมา ยังไม่เคยเห็นหน้าพี่ใหญ่เลยสักครั้ง ชาติที่แล้วท่านพี่ตะเวนปฏิบัติงานราชการไม่ค่อยอยู่ที่จวน ทราบแล้ว อีกสักครู่ข้าจะไป แครกแครกแครก เอ๊ะ เมื่อครู่ปิ่นนี้หล่นจากศีรษะนาง ปิ่นของบุรุษ อืม